เดี๋ยวมาดูเม็ด ark ของ prelude บ้างนะครับ เม็ด ark prelude จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผมดูเดินดูแล้วคิดว่ามันจะน่าน่าจะเท่ากับไม้ตะเกียบอันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจุ่มน้ำสักหน่อยนะครับจุ่มน้ำสักหน่อย เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ตรงนี้ลองดูนะ อ่า อ่า <laughs> ผมได้จิ้มไปสักหน่อยนึงแล้วนะ อ่า พอได้ครับพอได้ นิ่งๆนะครับ ไอ้นี่เราไม่ได้ทำเพื่อตบตาหรืออย่างใดนะครับผม เราทำแค่ว่าทำให้มันคล้ายนะครับ ให้มันเหมือนของจริงอ่ะมันไม่เหมือนหรอกครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม ค่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตอน เสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ บอกบอกอีกออกตัวอีกทีนึงนะครับผมไอ้ทำนี่คือไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อจะตบตาหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ คือหน้าที่ของเราก็คือพยายามนะครับพยายามทำให้ได้เหมือนของเดิมมากที่สุดนะครับ ในเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมมีอะไรติชมได้นะครับ